เฮ้ยมันมีรถ
นะ
ไปยืมเข้ามาก่อน
รถอะไรอ่ะ
เฮ้ย
มอไซค์
ขึ้นรถ
มอไซค์เหรอ
อะไรอ่ะ
หมายกรุงเทพนี่ไวจริงๆจอดแป๊บเดียวผู้ขโมยไปไหนซะแล้ว
ทำไมวะน่ะ ไปเอามาใหม่ ไปเอามาใหม่เลย
ใส่มาเมื่อกี้เนี่ย
มึงก็ไปเอาเข้ามาอีกทีนึงเนี่ย
มันไหลแล้วไป เออ
รถ
เดี๋ยว ไม่ต้องลง
เหรอ
จิบหายเดี๋ยวหายอีก มึงขยับเดินหน้าไปเลย
รถอะไรเนี่ย
แมงไซแมงไซ
แมงไซของอะไรอ่ะ
แมงไซ
ฮอนด้าอิงฮอนด้าอิง
พอได้อีกอะไรวะ
อิงกำแพงตรงเนี้ย
กูขึ้นแล้วนะ
จะนั่งพอเหรอวะเนี่ย
พอดิ
มึงขึ้นเลยนะขึ้นเลยนะ
เออมึงขึ้นมาเถอะ
ขึ้นเลยนะ รองเท้าเปียกเหมือนกัน
พอ ขึ้นมา
เอ๊ะ เหยียบดิ
เฮ้ย กระเถิบไปข้างหน้าหน่อย
เฮ้ยเพื่อนจะตก
กูจะตกแล้วเนี่ย
เหยียบไปดิเพื่อนจะตกเดี๋ยวอีกนิดนึง
ไปอีกไปอีก
ไปอีก
เอออีกนิดนึงอีกนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
ถอยหน่อยทีกูติดแฮนด์แล้ว
ได้แค่นี้แหละ
ทำไมล่ะมึงมารถเมล์กันไง
ไม่รู้
รถมอเตอร์ไซค์
อ๋อเหรอ
เออเอาลงมาลูก
ครับผม
โซนที่ลูกพ่อเอ้ย
ใจเย็นนะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ๊ย
ไปดิ
เดี๋ยว
เฮ้ย ไม่ออกรถสักที
จะทำอะไรเนี่ย
มึงไปก่อนที่มึงไป
เดี๋ยวมึงล้ม
มึงไปก่อน
กับกูจับอยู่เนี่ย อะไร
มึงไปติดขึ้นพันสตาร์ทไม่ติด
ทำไมเล่า
อยากขยับหัวเทียน
ไปไปไป
ทำไมมันจู้บู้อย่างนั้นล่ะหัวเทียนนะ
จะระบีมไหน
รถเก่า
จะระบี
ไปไป
ไปไป
ขับนิ่ง
เลี้ยวซ้าย ซ้าย
บอกดังๆดิ
เลี้ยวขวา ขวา โค้ง ขึ้นสะพานหน่อย
อุ้ย
สะพานสูงอะ สะพานแขวน
รถมันอืดจะลงได้แล้วลงแล้ว
ลงแล้วนะ
ลงสะพานมันอยากก้อนหัวจะมองไม่เห็น
ไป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 
โหตีสะพานมีหลุมด้วย
มึงขับดีๆมีคนเหยียบตีน
เฮ้ยเรากินไม้
กิ่งไม้กิ่งไม้
กินสนอ